ตบมุกในลำคอ ใช่ครับ เล่นตั้งนานเพิ่งจะตลกเว้ย
ครับผม
ผมพูดเลยนะครับว่าคำนี้ใครผิดอ่ะโง่
โหยง่ายไปเปล่า เราเล่นไม่ได้เอาคำนี้มาเชื่อกูดิ จำผิดป่ะ
บ้าใบ
ถือใยบัว
ถือตามัว
หูตามัวไปเพื่อน
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ
คนคำกระแสครับ
คนคำกระแส
นั่นแหละครับผมครั้งนี้ครับเรากลับมาพร้อมกับแฮชแท็กครับ
แฮชแท็กอะไรฮะ
บัวขาวไม่กินปลาร้า
ไม่ใช่
โบขาว
โบขาว
เดี๋ยวก่อนเอาแฮชแท็กจริงก่อนกูลืม
โบขาวต้านเผด็จการครับผม
โบขาวต้านเผด็จการคือมาจากกลุ่มนักเรียนนักศึกษาที่เอาโบขาวไปติดกระเป๋าของตัวเองเพื่อแสดงจุดยืนทางการเมือง
ครับ แล้วเขายืนแถวไหนกันเนี่ย
เขาก็ยืนที่โรงเรียน
แต่ผมว่าแถวหน้า
แถวนะ
นอกจากโบขาวที่เขาใส่แล้วเนี่ยเขาก็ยังมีสัญลักษณ์ก็คือการชู3นิ้วถูกไหมครับ
ใช่ ใช่ที่หมายถึงไอ้นี่ทีแมนดาว
ไม่ใช่หมายถึงพระดอนศรีชาพันธ์
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
หมายถึงลูกเสือสามัญ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มันหมายถึงเสรีภาพพาราดอนภาพแล้วก็
ครับผม
อิสรภาพ
อิสยามัวพูดอย่ามัวพูด จุดเริ่มต้นมันมาจากเด็กนักเรียนใช่ไหม
ใช่
เขาก็เลยมีเกมเกี่ยวกับนักเรียนครับคือเกมอะไรครับผม
รู้ไว้ใช่ว่าภาษาของเราตอนเด็กๆเคยเขียนตามคำบอกกันใช่ไหม
ไม่เคยครับ
เคย
ทำไมไม่เคยอ่ะไม่ได้เรียนเหรอ
เขาเรียนนอกจบนอก
จบนอกใช่
ใช่
นอกอะไร
นอกเมืองอะไป
ใช่นอก
บ้านนอก
ไกลเลย
ใช่ครับ
คุณกำลังดูถูกการศึกษาต่างจังหวัดเหรอ
ไม่ใช่ครับผม
ตบมุกในลำคอ ใช่ครับ
เกมนี้ก็ง่ายๆก็คือจะมีคำทั้งหมด10 คำ
ครับผม อ้าว
ไว้บอร์ดไม่ใช่ขี้คือรายการเรามีงบนะมา
อยากได้คำระดับไหนกัน
สกายวอล์กเกอร์
โอเคของผมอะผมบอกเลยว่าไม่ใช้คำง่ายๆเพราะว่า expert ด้านภาษาลาว
ภาษาไทย
พูดชัดกว่าพ่อมึงอีก
อันนี้ตลกอ่ะ เล่นตั้งนานเพิ่งจะตลกเว้ยเดี๋ยวแล้วมันมีบทลงโทษอะไร
ปริยา
ขอจูนกัน
ไหมอันนี้เนี่ย
ก็แค่แพ้ก็พอ
ขอแค่ต้องบอกโรงเรียนมัธยมที่จบกันมาไหมมีคนกลางจบนวลนรดิศโรงเรียน
เนี้ยแหละ
ครับผม
เดียวเกี่ยวกับท่านประยุทธ์ภูมิใจไหม
จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทยครับ
โอ้โหสุดยอดครับ
ไม่เป็นทาสใคร อะไรเนี่ย มา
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 คำแรกง่ายมากมากวาระดิถี
โอ้กระจอกวาระดีถีปีใหม่มีสระอะป่ะ
ระดิถี
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> ยากว่ะ
เนี่ย
มาจากโรงเรียนอะไรนะ
วัดนวลเหมือนกัน
3
เขียนให้ถูกก็พอแม่
2 1ชูครับ
ดีทีดอเด็กไอ้แมนคิดได้ไง
ดีถีดอเด็กไอ้สัสใครก็ใช้ดอชดากัน
ใช่เหรอ
คือจะบอกว่าไม่มีใครถูกเลย
มาแนวฉลาดไงเราจะด่ามาเลยโอเคโอเค
ศูนย์ครับศูนย์ครับ
คำต่อไปคำที่สอง
ปังปุริเย่
สับปรับ
โอ้ยยากว่ะ
นี่แม่งยากตรงบอไม้หรือปอปลานี่แหละ
แปลว่าอะไรอ่ะ
สับปรับที่หวานๆอร่อยอร่อยปะสีเหลือง
อันนั้นสับปะรด
อร่อย
นะคะ
เกือบหาแล้วเมื่อกี้เกือบหาแล้วอีกนิดนึง
สับก็ต้องเป็นอย่างนี้
กับกรอกเชื่อไม่ได้
มึงนี่มันเป็นคนสับปรับจริงๆเลยนะ
เชียขอโทษทีอะกูปรับเยอะไปหน่อย
ชูเลยหนึ่งสองสาม
กูถูกปะ
ไม่มีใครถูกเล
อะไรวะใช้บอใบไม้สับปรับ
ย
มึงใช้
หรือพอพานเหรอ
สับบอใบไม้แต่ว่าปรับลอลิง
เออ มึงออกเสียงก็ได้
แล้วมึงกระดกลิ้น
ปรับ
แล้วมึงปรับแล้วมึงปรับเนี่ย
เออ
รอเรือต้องเป็นรอเรือ รอริงต้องเป็นรอริง
อันนี้ผิดแล้ว
อันนี้สุด
อันนี้กูผิดเองออกเสียงผิดค่ะ
เออ
เอาก็มันปรับอ่ะปรับ
แหมรอลิงปรับมาเลย
สับปรับมึงต้องสับปรับ
อ่ะ เคอันนี้ให้คะแนนพวกก็ได้
ไม่กูต้องได้เพราะกูบอใบไม้
เอาไม่
ไม่ได้เลยไม่เกี่ยว
ได้
เออ
ต้องถูก
งั้น
โมคะโมคะ
100%
หยวนหยวนไปหยวนหยวนไม่ได้สักคน
เออไม่ได้สักคน
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มา
เอาใหม่นะคะ
มา
เอางี้ดีกว่าคนแพ้ต้องสั่งข้าวเลี้ยง
เพื่ออะไรอ่ะ
ได้
จนแล้ว
ต่อไปพะแนง
ผมพูดเลยนะครับว่าคำนี้ใครผิดอ่ะโง่
กูก็ไม่มั่นใจหรอก
เอาหรือยัง
มาแล้วครับจาน
หนึ่ง
สองสาม ถูกต้องทุกคนเลย
ไอ้
เอ้
ลอกกูปะเนี่ย
ยไม่ลอก
โม
ลอกได้ไงล่ะ
เห็นไหมคำนี้ง่าย คำต่อไปพัสดี
โหยง่ายไปเปล่า เราเล่นไม่เอาคำนี้มา
ขอไม่พูดละกันพัสดีกับพัสดุเขียนกันปะ
ไม่บอก ยังเปิดยัง
เอ้ย
พร้อม
ลอกกันได้ไง
หนึ่งสองสาม
ปึ้ง
ผิดทุกคนเลย
เฮ้ย
เอ้ยพัสดีสอเสือนะ
ไม่มีสระอา
สอสารา
สอเสือ
สอสารา
ไม่เปิดพจนานุกรม
สารา
พัสดีสอเสือ
เดี๋ยวอินเสิร์ต
อันนี้มั่นใจอันนี้มั่นใจเชื่อกูดิ
นี่ค่ะ
เออก็อาจจะใช่เลยจำผิดไป
ขอยากกว่านี้ได้ป่ะครับง่ายเกินไปอ่ะ
ง่ายเหี้ยอะไรผิดกันหมดเลยโหยง่ายไปเปล่าเลยจำผิดไป
คำนี้ง่ายมากง่ายอีกแล้ว
คือ
ง่ายทุกอันเลยวะ
ลุ้นกว่าบ้าน AF อีกนะเนี่ย
วิ่งเปรี้ยว
กระดกลิ้นต้องให้เป๊ะนะ
วิ่งเปรี้ยวเปรี้ยว
ถ้าสมมติเรื่องกระดกลิ้นกระดกลิ้นผิดนี่คือมึงโดนนะ
คำควบกล้ำนะ
วิ่งเปรี้ยว
เออ คำควบกล้ำนะ
วิ่งเปรี้ยว
อ่า
พร้อมยังเอาเลยไหม
เอาเลย
สองสาม เออถูกทุกคน
เอ้ย
เอ้ ย คำต่อไปครับ
กระจอกกระจอกเลือดกบปาก
กู
เอ้ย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 
เลือดกบปาก
ขออีกที
เลือดกบปาก
อ่ะมา
หันมาเลือดกบปาก
หนึ่ง
ถูกต้องถูกทุกคน
โอ้ง่ายว่ะ
งึมงำ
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 กูไม่พูดเลยดีกว่า อย่ามองเนี่ยไอ้นี่มองตลอดเว้ยโอเคมา
หันหนึ่งสองสาม
ใครถูก
ถูกสองคน
บ๊ายบายเพื่อน
ไอ้เหี้ยตอนแรกกูสระอำแล้ว
ต้องใช้สระอำนะไม่ได้ใช้งานแบบนี้
ตอนแรกอำแล้วเนี่ยเห็น รอยแก้ไหมเนี่ย
โรงเรียนอะไรนะคะขอยืนยันอีกรอบ
โรงเรียนอะไรนะ
วัดนวล
เฮ้ยไม่ใช่
จ้ะ
ตอนแรกสระอำแล้วแก้ไง
คำที่8แล้วนะเราจะมาถึงคำที่ 8แล้วก็คือตอนนี้จะเป็น
ก็เราไม่รู้ไง
จะเป็น
แม็ก 3
เอออุ่นใจเว้ย
เฮ้ยตอนไม่รู้ตอนไม่รู้ไปตัดประวิตรด้วยนะ
ค่ะแม็ก 4 คะแนน แมน 4คะแนนแล้วก็แคมป์3คะแนน
ตายห่า
แม่งผิดเยอะว่ะเกมการแข่งขันตรงนี้แหละ
ตอนนี้ ต่อไปใจไม้ไส้ละกำ
เย็ดแค่
ต้องถูกบ้างเหรอวะ
หนึ่ง
2 3เฮ้ยถูกทุกคนเล
โอ
เอ้
ย
้
ย
ไม่มีใครใช้ไม้ม้วนเลย
ไม้มัวมันต้องผู้ใหญ่หาผ้าไหม
อย่าเลยให้ความรู้
หาผ้าใหม่
ผู้ใหญ่
ให้ความรู้ไม่ได้อย่าพูดเลย
ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้คล้องคอใส่ใจเอาใส่ห่อ
มิหลงไหลใครขอดู
มิหลงไหลใครขอดู
จากไข่ลงเรือใบดูน้ำใสและปลาปูสิ่งใดอยู่ในตู้
ดูน้ำใสและปลาปูสิ่งใดอยู่ในตู้มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียงป้าใบ
ใต้ต่างเตียง ถือใยบัว
ถือตามัว
หูตามัว
อ๋อหูตามัว
หูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง 20ม้วน
20 ม้วนจำจงดีนี่
จำไว้นะครับนักเรียนทุกคน
จำไว้นะครับ เด็กดีเด็กดี
ใจมาก
20 คำที่ใช้ไม้ม้วนครับผม
ใช่นะครับฝากไปถึงคุณประวิตรประยุทธ์ด้วยนะครับ
ครับผม ประยุทธ์ไหนครับประยุทธ์
ประยุทธ์ส้มตำฮะ
อ๋อ
หน้าปากซอยหน้าปากซอย
น้ำซอยอ๋อ
คำต่อไป
เออพี่ฝากด้วยพี่เออ
ฝากด้วยพี่ใช้ภาษาไทยถูกต้องหน่อยเว้ย
คำต่อไปทนทายาท
แปลว่าอะไรอ่ะ
เป็นทายาทที่อดทน
คือตอนนี้ลังเลตัวเดียว
อาจจะเป็นญาติยอหญิงก็ได้นะสระอาต่อเต่าสระอีก็ได้นะ
ยาน
ประโยคอย่างเช่นเขาดำรงตำแหน่งนานกว่าคนอื่นๆคืออยู่ทนทายาทมาได้1
อ๋อ
ปี 5 เดือน
เอ้ยไม่ได้1 ปีนะ
6 ปีแล้วมึงอ่ะ
ผมไม่ช่วยแล้วใครจะช่วยอ่ะ
อ๋อลุงหน้าขายส้มตำ
ลุงประยุทธ์ส้มตำอ่ะ
ไอ้ประยุทธ์ส้มตำ
อ๋อ
เออ
ขายมา6 ปี
ขายมานานขายมานานไงลูกมือเขาก็เหมือนกันเนี่ยประวิตรอ่ะ
อ๋อ อ๋อที่อยู่หลังร้านนะ
ไม่ประวิตรน้ำปั่นอ่ะ
อ๋อ
พร้อม
ประวิตรน้ำปั่น
หนึ่งสองสาม
ตอนแรกคิดว่าดอเด็ก
ถูก2คน
กูกับแม็ก
ไอ้
ไปเพื่อน
เจ๊เอาเลยเอาเลย
เอ้ย
คำสุดท้ายแล้ว
ปรีดีพนมยงค์
ตายเพราะใคร
เอาแล้วมึงเอ้ย
คำนี้ยากแน่นอนดอกไม้จันทร์
ไม่ต้องใบ้รู้ว่ามันมีกระลันแต่ไม่ใช่กระลันแบบปกติคุณน่ะ
เกี่ยวเปลี่ยนคำเปลี่ยนคำโกงแล้วนี่ไม่เกี่ยวกับคะแนนนะ
อยากรู้ว่ามันจะถูกจริงหรือเปล่า
อ่ะ
มันรู้อยู่แล้ว
ไม่เขียนอาจารย์มาก็ได้
มันจะรู้ได้ไง
อีนี่ยังไม่รู้เลย
รู้คือถ้ามึงบอกว่าไม่ใช่การันธรรมดาก็ต้องไม่ใช่ทอทหารรอเรือหรือว่าทอทหารการันเลยก็ไม่ใช่หรือใช่
อ่ะเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เห็นของแม็กแต่กูนึกว่าออกว่าเออมันต้องใส่แบบแม็กนี่แหละ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
มันต้องนอนหนูกระดันแบบแม็กเออต้องแบบแม็ก
แบบแม็ก เนี่ยรู้ โง่อะ
ต่อรอกระดัน
กล้าเนาะ
เอ้าก็เผื่อฉีกๆไง
เห็นปะ
ไม่นี่ไม่นับนี่ไม่นับคะแนน
ไม่นับไงไม่นับ
แหม
ไม่นับกูก็เลยฉีกๆไงไอ้เหี้ยใครจะเขียนตอรอกรัน
เออ
โง่ชิบหาย เออว่ะไม่น่าเรียนวัดนวลเลยเว้ย
มาคำตัดสินนาฬิกายืมเพื่อน
นี่ Honda Watch World
ร้านน้ำปั่นไปยืมมา
นำน้ำมันยืมมายืมเครื่องปั่น
อ๋อใช่
ยืมเครื่องปั่น
ใช่ประวิตรนะประวิตรน้ำปั่นเคยไปสั่งอยู่ครั้งหนึ่งขอน้ำแดงไม่รู้อ่ะน้ำเขียวไม่รู้อ่ะ
น้ำส้มอ่ะ
เท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
แล้วเมื่อไหร่เสร็จอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เราได้กินไหม
มันก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ผมจะไปรู้เหรอ
คลิปนี้ได้ปล่อยปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ได้เรียกไม่ได้
ไม่รู้
ปาติโม
อะไรนะ
ปาติโม
ปาติโม
คำแบบคำศาสนาเนี่ยคำพระพุทธศาสนา
ปาติโม
กูให้เลย 85%
ถูก
ปา
อี
โมหนึ่งสองสาม
หล่นเลย
ให้ทายว่าใครถูก
ผม
กู
คนที่ถูกก็คือ
แมน
แม็ก
เฮ้ย
อ้าวรับตายแล้วอ่ะ
ตัดสินมา
เราจะเชิญผู้ชนะมาเป็นคนเลือกคำ
โอ้โหอย่างนี้ก็สนุกแล้วครับผม
เพื่อตัดสินเพื่อน
เออ
มา
ๆมาทางนี้เลยค่ะ
มาแล้วครับ
คราวนี้
ส่งโพยให้
คือเมื่อกี้ต้องบอกว่าที่เสมอกันเพราะว่าจริงๆอ่ะแคมมันลอกผม
เออใช่ก็แอบไปดูบ้าเหรอ ไม่ดูเออ
ก็ลอกมันมีอะไรผิดๆเหมือนกัน
ฟูลสแกป
ฮะ
ฟูลสแกป
ฟูสแกป
full full full
โกงอันนี้คือโกงนะอันนี้
ตอบ
คือปรับแพ้นะ
ก็ทั้งคู่ไงก็ได้ฟังทั้งคู่
ไม่เกี่ยวมันสแคปอย่างงี้มันก็รู้แล้วอะ
อ่ะ อ่ะหันมาก่อน
อ่านแล้วก่อนอ่านแล้วก่อน
หันมาก่อน
ผิดเหรอ
ก็ผิดกันหมด
อันกูว่าต้องใช้ปอปลาแต่ใช้สระอุ
ใช่
จริงเหรอ
กูไม่รู้
โอเคคำเนี้ย เราจะเข้าในเรื่องของโปเกมอนบ้าง
อ่า อ่าอ่า
ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของโปเกมอนได้เปรียบแน่นอน
โอ้ดูบ่อยดูบ่อยเมื่อก่อนดูประจำ
ดูบ่อยใช่ไหม
ดูโปเกมอนเหรอ
เออ <laughs> โดเรมอน
ทำไม ต้องดูดบุหรี่ในที่สาธารณะด้วย
เฮ้ย
ใคร
โอเค
ใครที่ดูโปเกมอนเนี่ยก็จะรู้ว่ามีแก๊งอยู่แก๊งหนึ่งที่ชอบมาก่อกวนพระเอกครับผม
แก๊งแล็กเก็ต
ล็อกเก็ต คำนั้นคือล็อก
ดูเวอร์ชันไหนของมัน
เอาว่าล็อกเก็ต
ต่อเป็นคำว่า
ล็อกเก็ต
ล็อกเก็ต
หนึ่งสองสาม
ผิดคู่เลยครับผม
อีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
ไม่ไม่มี
ล็อกใช้กอไก่สะกด
แปด
กูใกล้เคียงแต่เก็ตไม่มีเลขแปด
เชี่ย
มึงอะไรอ่ะ
มึงอะชอบทวนมึงโกงอะ
เกมคำนี้พูดครั้งเดียวเลยสามเศร้า
มันจะยากอะไรวะ
กูบอกเลยกูถูก
เฮ้ยมันถูกไหมวะ
เออถูก
อารมณ์อร่วย
หนึ่งสองสาม
นี่ก็ผิดกันหมดเลยนะ
เออไหนบอกว่ารู้อ่ะ
อ๋อ
พื้นฐานภาษาไทยมึงกับกูเท่ากันเลย
เคยดูรามเกียรติ์ไหมครับผม
รามเกียรติ์
ในรามเกียรติ์ต้องมีตัวนี้ครับไมยราบ
ฮิปฮอปอะ
มีกระลันปะ
ไม่บอก
ตอนแรกก็ไม่ได้คิดนะ
อีกแล้วค่ะคุณคนเนี้ย
นี่ดูหน้าตามเลยนะ
มีกระลันนะมีกระลัน
ต้องบอกนะเออมีการถูก
อ่าเหมือนกันลัน
กาลันไหนผิดดีกว่า
เออ
เออ
แต่ว่าคือ
ข้างหน้าเหมือนกันเลย
ข้างหน้าเหมือนกันเลย
นะเออเหมือนกันตอนเนี้ย
คือเมื่อกี้มันใส่กระลันใช่ไหมแต่กระลันผิด
กู
มันไม่
มันไม่ได้
ไม่ได้ใส่
ใส่กระลัน
ใส่
ไอ้ควายทำมันเป็นใส่ ไอ้เลว
You fucking idiot. You fucking stupid.
เอางี้ดีกว่าโชว์ทีละรอบดีกว่าแล้วถ้ามีใครถูกก็คือห้ามเปลี่ยนละ
เออเออ
มั่นใจนะ
หมายถึงว่า
นะ
เฮ้ยอยากกแอบดูเนี่ย
ยังไม่มีใครรู้
สัตว์เอ้ยยากชิบหาย
อะไรก่อนถึงหออะไรเนี่ย
มึงใส่ถึงกอไก่ถึงฮอนกฮูกเลยวะเนี่ย เห็นไหม
ไม่มีใครถูกอีกแล้ว
ตัวกำลังที่เขาชอบใช้ในชื่อคน
เอ้ย
ใบให้หนึ่งอัน
ชื่อคนเหรอ เอ๊ะเมื่อกี้เหมือนมึงส่งซิกอะไรกันป่ะ
เอาอันไหนเอาอันไหน รอบนี้มีคนถูกนะคะ
คนเดียว
เดียว
เอ้
คนใดที่ถูกเดียว
ย
เพื่อน
คนเดียวที่ถูกใจไมราบ นอนเนนกรันครับ
มายราบนอนหนูกรันครับ
เออมา
โอ้ย อันนี้ไม่คุ้นเลย
แม่กด
อันเนี้ยเฮ้ยเฮ้ย ราชโอรสสถาบัน สีเพอเชิดชันฟ้าเรืองเรืองรอง
นั่นแหละครับผม จบเรียบร้อย ก็จริงๆผมก็ยอมให้แหละไม่งั้นเดี๋ยวคลิปไม่จบสักที
หน้าตาบอกทุกอย่าง
เดี๋ยวก็รู้ครับ
ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ
ครับ
ถือว่าผมว่า
ครับ
ใครที่ตามมาจากเยี่ยวก็ยินดีด้วยครับคุณมาเจอคลิปที่ถูกต้องละ
ใช่
ใช่
พอแล้วครับพอแล้วครับโอ้ย
จบแล้วนะครับกับ #
โบขาว
ต้านเผด็จการครับผมครับแล้วพบกันใหม่ครับกับรายการ
ครับผม
คนคำกระแสครับ
คนคำกระแส
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
ไอ้เหี้ย